ฤดูทำบุญละมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีดั้งเดิมของไทยคือทอดกฐิน
สุโขปุญญสะอุจโยความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีปีหกสิบแปดระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายนนี้ณวัดคลองยอตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาสี่พฤศจิกายนร่วมพิธีสมโภชองค์กฐินชมการแสดงจากกลุ่มแม่บ้านและมหรสพฟรีห้าพฤศจิกายนตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเวลาสิบนาฬิกาขบวนแห่พุ่มกฐินที่สวยงามจากที่ต่างๆถึงพร้อมกันณวัดคลองยอเวลาสิบสามนาฬิการ่วมถวายผ้ากฐินและบริวารกฐินโดยพร้อมเพรียงกันร่วมทำบุญกฐินผ่านบัญชีธนาคารได้ที่บัญชีวัดคลองยอธนาคารออมสินสาขาเทพาหมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก หก ศูนย์ แปด สี่ สี่ อย่าลืมอย่าพลาดร่วมสร้างบุญใหญ่เพื่อเป็นมงคลชีวิตร่วมทอดกฐินสามัคคีปีนี้วันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายนขอเชิญที่วัดคลองยอตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้โดยทั่วกัน
ความสามัคคีนี้เป็นสาเหตุยังความสำเร็จสมเจตนาผมขออำนวยอวยพรให้ท่านจงพ้นภัยพานพยาโลกาท่านที่ทำบุญ ให้คุณมีสุข อย่าได้มีทุกข์ทุกข์เข็นสักคราทั้งเงินทองไหลมา เข้ากระเป๋าเจ้าประคุณ